สุขธรรมสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ก็มาร่วมประชุม สามัญครั้งที่สอง ของคณะสงฆ์อำเภอขุขันธ์ที่วัดสโน ตำบลสโนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ดังนั้นในวันนี้เราก็จะพาทุกท่านดูชมบรรยากาศ เสนาสนะ สิ่งก่อสร้าง ของวัดสโน ที่ เราท่านทั้งหลายนั้นทนุบำรุงพุทธศาสนาจนให้มีเสนาสนะที่เกิดขึ้น ในวัดอย่างสวยงามนะครับ และก็ชมการประชุมของคณะสงฆ์ด้วยนะวันนี้นะทุกท่าน ก็ในส่วนของเจดีย์ บรรจุอัฐิอดีตเจ้าอาวาสนะ หลายๆรูปที่ผ่านมาก็รวมไว้ใน ฐานอันเดียวกันนะทุกท่าน ที่วัดสโน ครับ <laughs> โบสถ์ทาสีใหม่ใช่ ครับ ได้อย่างสวยงาม โบสถ์ทาสีใหม่ อันนี้ก็อุโบสถ วัดสโนหลังจากที่ได้ทำการบูรณะทาสีใหม่ ก็มีความสวยงามตระการตา น่าดูน่าชมน่าทัศนายิ่งนัก และในส่วนนี้ก็จะเป็นศาลาการประเรียน นะแล้วก็ อุโบสถนะอุโบสถ ในทางวัดในทางพุทธศาสนา นะทุกท่านนะ ก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศ ภายในวัดสโนทางศาสนา วันวิสาขบูชาโลก สาธุ วันเอาโชคมาให้แล้ว <laughs> สาธุสาธุ ดูชมบรรยากาศ <laughs> โอ้เนาะ ตอนนี้ได้บุญหลายพระมาประชุมเนาะ <laughs> สาธุสาธุ โอ้วัดสโนโอ้นักเรียนเข้ามา <laughs> ทำไมเราท่านแล้วบ่
ทาสีใหม่กำลังแล้ว
อ๋อ หมดไปหลายจักแสนจักล้านแล้วเนี่ย
เท่าใดดอกคน
หมดไป
ทาสี
บอกอยู่
หลายปันได
ใหม่หมด
ขน่อยก็จำ
บ่เนี่ย
เลย
บ่ได้
บ่
หลวงพ่อเพิ่นบอกอยู่แต่หน่อยจำบ่ได้
<laughs> อ๋อโอ้คือได้เงินหลายแท้เนาะ
เออ
สร้างแล้วสร้างอีกเนาะ ซ่อมแล้วซ่อมอีกเนาะ <laughs> บุญหลายบุญหลายได้เงินหลาย
เออ มันหัวมันหยังก็มรณะใหม่
มันหัวกับเอาลงหมด
เออเนาะ อ๋อ
เห็นไหมหมดนี่
เห็นไว้เบิดเนาะอ๋อสาธุอันนี้ที่ล้างเท้า
หมดหลายแสน
หลายคนบอกให้ฟังก็จำบ่ได้
<laughs> น่าจำบ่ได้เนาะ
อันเนี้ยมันเดินเนาะตั้งจักปีมาแล้ว
มันร่นเนาะ อ๋อ อ๋อ นี่ก็ดูบรรยากาศ ภายในวัดสโน ในวันประชุมของคณะสงฆ์ ทุกท่าน โอ้โหวันนี้ก็ซุ้มประตูจะ ต้อนรับพระมหาเถระที่มาประชุม ต้อนรับพระสังฆาธิการมาประชุมนะก็จะมีภปรมาอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย นะนี่ก็ส่วนของอุโบสถ
เกิดชาติหลังมันบ่เต็มบาท
วัดสโน
ที่จะเห็นพวกบ่เต็มบาทหนาบ่คือหมู่น่ะนี่มาหลายคนอยู่ เว้าหยังกะไปแต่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  ฟังไว้เด้อเฮ็ดบุญหลายๆนี่บ่ได้เสียเงินจักบาทดอก เฮ็ดบุญหลายๆก็คือละบาปหลายๆศีลหาหลายๆใหญ่
บรรยากาศวัดสโนนี่ก็ จะเป็นหอระฆัง
จะสิเข้าใจว่ามาขอศีลกับพระ
เนาะ มาตรงนี้ก็จะเป็น
มันได้อยู่บ่ได้น้อยเดียวคนเฮ็ดบาปก็สร้างบุญนั่น
บรรยากาศห้องประชุม
ก็ยังบ่ทอได้สมาธิ
ของคณะสงฆ์ที่วัดสโนในวันนี้ ทุกท่าน
ได้สมาธิเก่งปานใดก็ตามบุญกันเด้อมื้อนี้เอาวันพระเดียวบ่ขาดสัตว์บ่ลักทรัพย์
ชมบรรยากาศห้องประชุม
ศีลห้าครบยุ่งกันก็จะตกเอาผ้าขาวม้าพี่เอา บ่โอ้ยแล้ว ไผสิบ่ฮู้ว่ามันเจ็บหรอกเจ็บคือกันบ่เด้อตัว ก็อดเอาซะตัว ก็บ่อดเดี๋ยวนี้ก็จะมาจมให้หยังเรา ขนาดเอา บ่ให้แท้แต่จนเซ่แล้ว
โอ้มีตราอะไรด้วย
มื้อนี้มาสังฆทานกูก็มากินคักๆกันแล้ว กูก็ตำแต่แจวมาบัดนี้กูเอาข้าวปุ้นใส่กระตาเมื่อ
อ๋อมีตราตั้งอะไรเนาะ
ไปแหงหอบหนึ่งคน
โอ้อันนี้ประกาศเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเรื่องอนุมัติ
มึงเบิ่งที่ละกูไปเอาบุญได้สมมุ่งมาตรปรารถนา
ให้วัดเป็น เอ่อให้วัดเป็น
แต่จนเซ่เมื่อ
เอ่อเปิดศาสนศึกษา
แต่สิบ่ได้บุญเด้
ทางศึกษา
เท่าจังไหนเฮ็ดจังสิเศร้าเด้อ
แล้วก็มีป้ายมีป้ายเนาะ
ผู้ละคนมาหยังเนี่ยมาจอบเบิ่งพระ
วัดสวย
ทอดปลาทูมาตัวเดียว บุ้ยต้มปลาไปแต่กินแต่ละเนาะ
หลายๆวัดวัดพระโพช่างหม้อวัดไทยเทพนิมิตร
ถวายเพิ่น เบิ่งแต่พระบ่เหลือเนี่ยบ่ สันก็บ่เบิ่งแม่ออกเลยเฮาเดี๋ยวเบิ่งไปได้ก็บ่เหลือ มาจอบเอากะกัก บ่ได้
มา ดูบรรยากาศส่งเสริมในการเรียนการสอน พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในวัด ผู้อยู่เบื้องหลังในการบริการอาหารการกิน และนำชากาแฟเพื่อต้อนรับ พระเถรานุเถระที่มาประชุม ที่วัดสโนในวันนี้ทุกท่าน ก็คณะศรัทธาญาติโยมชาวบ้านสโน ทุกคนก็มา เตรียมน้ำชากาแฟ เพื่อต้อนรับ <laughs> พระมหาเถระคณะสงฆ์อำเภอขัน ที่มาประชุม ในวันนี้นะก็ มีเจ้าภาพ <laughs> ดูแลเรื่อง เครื่องดื่มน้ำปานะบริการ <laughs> สาธุเนาะ จ้าสาธุ <laughs> สวยงามสวยงามเนาะ สาธุจ้า <laughs> <laughs> เหรอ เออ เอาสาธุ เอาเอาคนงามๆลงเนาะ <laughs> อันนี้ฝ่าย เครื่องดื่มต้อนรับ พระเถระที่มาประชุม <laughs> ที่วัดสนวันนี้ก็กำลังเตรียมน้ำปานะ ถวายพระคุณเจ้าที่มาประชุมที่วัดสโน ในวันนี้นะทุกท่านนะก็ กำลังเตรียม น้ำปานะที่อร่อยอร่อยอ่าโอ้เย็นดีเนาะ <laughs> บรรยากาศดี บรรยากาศดีฮะยิ้มก่อนยิ้มงามๆสวยๆหล่อๆมีแต่คนสวยๆเนาะยิ้มยังไงก็งาม <laughs> เออ อ่าสาธุ <laughs>
นะครับ ในวันนี้นะครับ ท่านเดินทางมาจาก รัฐนแต่ว่าทั้งถนนอาจจะลื่นนะครับ รถ ของวัดไพรพัฒนาก็เลยอาจจะเกิดอุบัติเหตุ
กับข่าวสารการประชุม สมัยสามัญ ในวันนี้เลย บางตำบลมีข้อมูลดีก็เรียบร้อย บางตำบล
ผู้ใหญ่มาแล้ว
มีข้อมูลดี
ถ้าโยมไม่มาพระนะครับ
บ้านไทยเงียว บ้านอังกุล ผู้แทน
ศีลภาวนาและการสาธารณสงเคราะห์นะครับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านครับ ได้จัดกิจกรรมสำคัญ เดือนหนึ่งจะมีอยู่สี่วัน กิจกรรมสำคัญก็มีตั้งแต่เช้าสายแล้วก็ค่ำ ผมได้สั่งการทางท่านผู้ใหญ่บ้านคงจะได้ไปกราบเรียนหลวงพ่อทุกรูปนะครับว่า วัดไหนที่ทางหมู่บ้านนะครับได้ดูแลนั้นตอนเช้าจะอยากขอความอนุเคราะห์ให้ทางทีมงานหมู่บ้านนะครับร่วมกับท้องถิ่นท้องที่ ได้จัดกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรญาติได้กราบถวายหลวงพ่อนะครับกิจกรรมแรกนะครับ
เขตพื้นที่การศึกษาที่ มี เสียง ในสองร้อยห้าโรง ถ้า ถ้าโรงละสามคน มันก็จะต้องได้หกร้อย สิบห้าคนถูกต้องไหมครับ หกร้อยสิบห้าคนถ้าเรามาหารกับสิบ สิบ สิบ สิบวัดที่เรานี่ สองร้อยเก้าโรงอ่า สองร้อยเก้าโรง ในสองร้อยเก้าก็จะได้หน่วยหนึ่งหน่วยอบรมหนึ่งคือสิบรูป นะครับโอ้โทษทีหน่วยอบรมหนึ่งหกสิบ หกสิบรูปนะครับ ผมหวังว่าอาจจะมีมากกว่านี้นะเพราะว่าเรายังไม่พูดถึงมัธยมนะครับเพราะว่าอำเภอหนึ่งอาจจะมีมัธยมอย่างน้อยหนึ่งแห่ง ครับหนึ่งแห่ง และอาจจะมีโรงเรียนที่ขุขันธ์เป็นโรงเรียน เอกชน หรือเป็นโรงเรียน สังกัดสชโรงเรียนการกุศล วัดกลาง